เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับในช่วงยามมื้อแลงค่ำๆนะครับเนาะเฮากะสิมาพ้อกันเพื่อนนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะในช่วงนี้ยามมื้อแลงค่ำๆนี่กับมื้อนี้กับมื้อสุดท้ายแล้วนะครับวันที่15เนาะมื้ออื่นเป็นมื้อประกาศผลสลากรางวัลนะครับ ในคลิปนี้นะครับเซียนลึกลับนะครับมาเมื่อกี้นี่นะครับเนาะมาเมื่อกี้นี่ครับเนาะตอนประมาณทุ่มกว่าๆนะครับเนาะก็ได้คุยกับเซียนลึกลับนะครับเนาะตัวเลขของเพิ่นมาเด็ดเลยนะครับเนาะในงวดนี้นะครับสำหรับเซียนลึกลับนะครับเนาะก็ได้คุยกันไปหลายอย่างนะครับเนาะนะครับไปคุยกันนะครับเพิ่นก็นะครับผมได้โทรมาตั้งแต่เว้นพุ่นละแต่ว่าแอดบ่ได้รับสายนะครับเนาะแอดก็เลยโทรขึ้นไปนะครับเนาะเพิ่นก็บ่รับสายอีกนะครับแล้วเพิ่นก็เลยโทรกลับขึ้นมาอีกนะครับในรอบทุ่มกว่าๆประมาณทุ่ม10 นาทีนะครับเนาะนะครับมาที่นี่ก็เลยได้คุยกันนะครับเพิ่นก็ได้ให้แนวทางมานะครับเนาะในตัวเลขงวดนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิไปฟังการสนทนากับเพิ่นเลยนะครับเนาะว่าเซียนลึกลับเพิ่นสิให้เด่นมาโตใดแน่นะครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเฮาไปฟังการ สนทนากับเพิ่นนะครับคุยกันว่าเพิ่นสิให้เด่นเป็นโตใดนะครับเพื่อนๆเนาะเอาไปฟังกันเลยนะครับ
ข้างล่าง04
ใช่ครับใช่04
อ๋อ ครับ
ข้างล่าง04
ครับ แล้วข้างบนน่ะ
ข้างบนผมเน้น95กับ91
95กับ91
ครับผม เพราะว่าของผมข้างบนเด่น5รอง9
เด่น5รอง9
ใช่ใช่เด่น5รอง9
5 5 9
เด่น5รอง9แล้วข้างบนจับคู่ผมก็จับ59
59
59กับ15แต่ข้างล่างผมชี้ขาดเลย04 ล้าน%
04 ล้าน%
ใช่ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
04ตัวเดียวเลย
ใช่ตัวเดียวตัวเดียว04 ตัวเดียวล่างอย่างเดียว
ล่าง
ล่างอย่างเดียว
04บนนี้95
ใช่ใช่ครับ95 15บนนี้
95 15
ใช่ใช่ผมจับคู่95 15แต่ว่าไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะศูนย์บนศูนย์ล่าง ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็ไม่ต้องประมาท ผมชอบอยู่นะ095นะผมชอบนะ
095
ใช่ผมชอบอยู่ เป็นคู่3ตัวนะผมชอบอยู่
095
ใช่ผมชอบอยู่
อืม แต่ว่าล่างเนี่ยเน้นไปที่04เนาะ
ใช่ชี้ขาดเลย04ตัวเดียวโน้ต
โอ้ แต่เลขเราทำไมมันเป็น16อ่ะ
นั่นแหละ
<laughs>
ฮะ
มันเป็น16 1626
อ๋อของคุณบุญแล้วเหรอ
ใช่ อืม ถ้าเป็น04
อืม
เอาก็ลองดูลองดู
อย่าประมาทคุณบุญ
ลองดูลองดู
เดี๋ยวนะ1 2 2 ปีแล้วนะ
อืม
2 ปีแล้วนะเขาไม่มาเที่ยวหาเราเลยนะ04อ่ะ
โอ้ โอ้จะมางวดนี้เหรอ
ใช่เขาไม่มาเที่ยวหาเรา2 ปีแล้ว
อืม
สถิติเอ่ยประวัติเอ่ยมี แล้วก็เมื่อก่อนนี้ผมไปเที่ยวหาญาติที่สุราษฎร์ ผมก็ไปทำเลขให้ ลูกเขย ญาติกันนี่เนี่ยซื้อ
ครับ
ผมก็พอดีผมก็ซื้อกับเขานั่นแหละแต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่า ลูกเขยของญาติกันเนี่ยเป็นคน ติดกัญชาติดอะไรอะไรที่เขาเรียกอะไรติดม้าติดผงข่าวอะไรนะ
โอ้ครับ
ผมก็ไม่รู้ ให้เขาวิ่งให้ บอกข้างล่างภาคใต้เขาเรียกลอย
อืมใช่
ลอยศูนย์ตัวเดียว
ครับ
ข้างล่างลอยศูนย์ตัวเดียว
ครับ
พอหวยออกมาออก04ตามความจริงแล้วผมได้เกือบ20,000พอวันรุ่งขึ้นเอาตังค์มาให้2,000
อ๋อ
ผมมารู้ทีหลังอ่ะ
<laughs> เออเราก็ซื้อเองนี่แหละ
ใช่ผมมารู้ทีหลัง ว่าคนคนนี้
นะครับเนาะเอาเฮากานะครับเพื่อนๆกาได้ พูดคุยกับเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเฮาก็ตัดออกไปเป็นบางส่วนเพราะว่าในช่วงท้ายๆนี่นะครับเนาะเพิ่นก็เว้าเรื่องที่มันสิบ่อันนั้นปานใดเพราะว่าเพิ่นเว้าเรื่องเป็นของ <laughs> คล้ายๆกับว่ามันสิเป็นของเถื่อนของอย่างนี้นะครับเนาะในแถวบ้านเพิ่นนะครับเนาะมันเป็นของพวกนี้เกลื่อนเลยนะครับเนาะเฮาก็เลยตัดเสียงออกไปนะครับเนาะเพราะว่านะครับมันก็สิบ่นั่นปานใดนะครับเนาะนะครับเพราะว่าเป็นของสีเทานะครับเนาะนะครับ ในแถบละแวกบ้านเพิ่นนั่นนะครับเนาะของที่มันบ่ค่อยถูกต้องปานใดนี่หลายนะครับเนาะหลายแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็เพิ่นก็ได้เว้าเล่าเรื่องต่างๆให้ฟังนะครับหลายอย่างหลายแนวนะครับเฮาก็ตัดไปนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขนะครับตัวที่เพิ่นให้มานะครับเนาะตัวที่เพิ่นเน้นเลยนะครับเนาะเพิ่นให้มาตัวนี้นะครับเฮาสดเฮาคุยกันนะครับ04 แต่ว่า04นี่เป็นล่าง นะครับเพิ่นกันเน้นมาพร้อมนะครับเนาะ ล้านเปอร์เซ็นต์04ล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเซียนลึกลับนะครับเนาะ นะครับสำหรับบนนะครับเนาะเพิ่นให้ไปนะครับที่แรกนะครับ ที่แรกเพิ่นว่าตัวนี้เนาะ95นะครับแล้วก็91นะครับ นี่นะครับอันนี้เพิ่นบอกที่แรกเนาะเพิ่นบอกที่แรกนะครับ แล้วนะครับแล้ววันที่นี่ ต่อมาเพิ่นก็มาบอกอีกว่าเป็น59นะครับ59แล้วก็1 5 5915นะครับเนาะ นะครับเนาะเอากะสิจับใจความได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับนี่นะครับเนาะก็สิเป็นเลขบนตัวนี้แต่ว่าสำหรับ3ตัวบนนะครับเพิ่นก็ให้ไปที่0นะครับ95นะครับเนาะ095นะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับเนาะ นะครับสำหรับเลขของเซียนลึกลับนะครับเนาะนะครับผมเฮาก็ตัดเสียงเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่านะครับเพิ่นก็เว้าเรื่องนอกเรื่องไปหลายนะครับเนาะนะครับเป็นเรื่องที่บ่ค่อยถูกต้องปานใดนะครับเนาะนะครับเฮาก็เลยตัดเสียงแต่ว่ารวมแล้วนะครับที่เฮาคุยกันมานะครับสิเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าเพิ่นตัวเพิ่นเน้นนะครับเนาะตัวเพิ่นเน้นนะครับ ตัวเพิ่นเน้นก็สิเป็นตัวนี้นะครับ04นะครับเพิ่นบอกว่าล่างล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเลข ตัวที่เพิ่นเน้นนะครับเนาะตัวที่เพิ่นเน้นก็คือตัวนี้เลยนะครับเนาะนะครับ04ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ ในเลขตัวนี้เนาะนะครับแล้วก็สำหรับเลข2ตัวเนี่ยก็สิมีเลขคือเลขเข้าอยู่ก็คือตัวที่เป็นติดเก้านี่นะครับเนาะตัวที่ติดเก้านี่ของเฮามันก็มี91อยู่นะครับมี91มี95นะครับมี59นะครับมี59นะครับมี59แล้วก็มี91นะครับ นะครับเนาะแต่ว่าหลัก10ของเฮานะมันบ่มี1นะครับ หลัก10ของเราไม่มี1เนาะ นะครับสำหรับตัวที่มันคือกันนะครับเนาะ นะครับเพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้นะครับเนาะก็ออกมาเป็นตัวนี้แล้วเพิ่นมั่นใจนะครับเนาะในวันนี้มั่นใจนะครับสำหรับเซียนลึกลับนะครับเพิ่นกระบอมาหลายงวดแล้วดิ นะครับไม่มาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับเลขของเซียนลึกลับเนาะนะครับเพื่อนๆเอานี่นะครับมาคำเลยมือนี้นะครับสำหรับมือนี้มันก็เป็นมือสุดท้ายแล้วนะครับเพิ่นก็โทรมานะครับเนาะนะครับนี่อันนี้บนนะครับอันนี้บนนะครับอันนี้ล่างนะครับ ตัวนี้บนนะครับเนาะตัวนี้บน นะครับ2ตัวแล้วว่า3ตัวบนเพิ่นให้ตัวนี้นะครับ095นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับเซียนลึกลับนะครับเนาะนะครับ เอานะครับเพื่อนๆเนาะนะครับมาคำๆแบบนี้นะครับเนาะกสิบอยู่โดนนะครับบอยู่โดนนะครับเนาะกสินะครับเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็จะค่อยมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับสำหรับเลขเฮาก็สรุปให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขของเฮานะไอ้ตัวล่างของเฮานั้นเป็น16กับ26นะ16 26นะครับตามที่เฮาสรุปให้ละแล้วก็มีชุด 2ตัวล่างนะครับเนาะ2ตัวล่าง16คู่นะครับแล้วก็ชุด เลขบนนะครับมีทั้งหมด9คู่นะครับนี่คือเป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่นแต่ว่าชุดเต็มมา25คู่คือเรานะครับเนาะนะครับผมก็ลงให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับในช่วงย่ำแรงคำๆเนาะนะครับผมแอดกะสีเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมันกะสีนะครับอาจจะมาโปรดคลิปให้เพื่อนๆเดี๋ยวมันกะสีเด็กนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดเสียไว้เพียงส่ำนี้ล่างเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ